ถอดรหัสผู้บัญชาการทหารบก ฟาดแรงนำแถวสู้หมิ่นสถาบัน เปิดสัปดาห์มาด้วยสถานการณ์ร้อนจากปฏิกิริยาของกองทัพบกในการออกคำสั่งห้ามรถขนส่งสินค้าบริษัทลาซาด้า แพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์เข้าพื้นที่หน่วยทหารและห้ามทุกหน่วยสั่งซื้อสินค้าใดๆทั้งสิ้น เพื่อเป็นการตอบโต้การปล่อยโฆษณาล้อเลียน หมิ่นสถาบันจนส่งผลให้กลุ่มที่เคลื่อนไหวเรียกร้องปฏิรูปสถาบันออกมาโจมตีเหล่าทัพในสื่อสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง ขณะที่พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกชี้แจงเหตุผลระหว่างการสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าการออกคำสั่งดังกล่าวเป็นการทำหน้าที่ของกองทัพในการปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ และเห็นว่าการกระทำของบุคคลในโฆษณาดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพด้วยการดูหมิ่น เหยียดหยามผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนนั้นเป็นบุคคลสำคัญในสถาบันพร้อมกับตำหนิผู้กระทำการดังกล่าวด้วยถ้อยคำที่เผ็ดร้อน จากนั้นยังขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำหน้าที่ของตัวเอง ในการตรวจสอบการกระทำที่เข้าข่ายการทำผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
ให้ทุกคนนะมีหน้าที่นะหน้าที่ที่จะต้องทำทุกคนตามบทบาทหน้าที่ของตนเองนะ ทุกคนทุกองค์กรเราก็เห็นอยู่แล้วทุกคนทุกองค์กรนะ เราประเทศไทยเนี่ยต้องการความรักความสามัคคีนะไม่ใช่แตกแยกผมฝากไว้คำสุดท้ายก็คือว่า เราอะไรเขาเรียก เบี่ยงเบนทางร่างกายหรือเบี่ยงเบนทางอะไรได้ แต่อย่าเบี่ยงเบนทางจิตใจนะพยายามทำจิตใจให้สูงเข้าไว้
แม้พลเอกณรงค์พันธ์ จะไม่ได้ประกาศว่าจะเดินหน้าชนกลุ่มหมิ่นสถาบันเหมือนอดีตผู้บัญชาการทหารบก แต่ในฐานะที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์904อีกหนึ่งตำแหน่ง มีภารกิจชัดเจนในการปกป้อง เทิดทูนสถาบันรักษาความปลอดภัยถวายพระเกียรติพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ ประกอบกับกองทัพบกก็มีหน่วยทหารรักษาพระองค์เกือบ 80 หน่วยประกอบด้วย 3 กองพล 30 กรมและกว่า 30 กองพัน ซึ่งต้องเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนในการทำหน้าที่ทหารรักษาพระองค์จึงถือเป็นหน้าที่ของผู้นำกองทัพบกที่ต้องสวมหมวกสองใบ ต้องออกมายืนแถวหน้าในสถานการณ์ที่สถาบันกำลังถูกโจมตี ดูหมิ่นอย่างหนักหน่วง รวมทั้งปัจจัยกดดันอื่นๆ ทั้งภายในภายนอกกองทัพที่เร่งเร้ากดดันให้พลเอกณรงค์พันธ์ ไม่สามารถอยู่นิ่งรอให้สถานการณ์คลี่คลายไปเองตามธรรมชาติได้ ในช่วงระยะเวลา1 ปี 5 เดือนที่ยังอยู่ในราชการ เขาจึงต้องทำหน้าที่ตอบโจทย์ทั้งโครงสร้าง ไม่เช่นนั้นเก้าอี้ในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคงไม่มั่นคงนัก ยิ่งมีกระแสข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารบกในเดือนสิงหาคม ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยังต้องลุ้นเรื่องวาระ นายกรัฐมนตรี 8 ปี ส่งผลให้การเคลื่อนไหวทางการเมืองในและนอกสภา รวมไปถึงมหาอำนาจที่กำลังก้าวขาเข้ามาแทรกแซง จึงมีนัยสำคัญที่ผู้นำเหล่าทัพต้องพิจารณาอย่างรอบด้าน บทบาทของผู้บัญชาการทหารบก ตามมาด้วยผู้นำเหล่าทัพจึงถูกจับตามองทั้งฝ่ายรักเจ้าล้มเจ้า และคาดหวังว่าจะต้องเป็นไปตามที่ฝ่ายตัวเองต้องการ แต่ในบริบทของสังคมโลกที่เปลี่ยนไป คนไทยแบ่งเป็นสองฝ่าย การวางท่าทีของกองทัพ จึงต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง สมดุล และพิจารณาไปตามสถานการณ์ บนหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ระบุไว้